ค่ะเก็บมะละกอไปแกงส้มค่ะที่ต้นนะคะไม่ต้องซื้อ เห็นกระเทียมเถาไหมคะ
ออกดอกแล้วแม่
ฮะ
แพรชมพูเนี่ย
ออกแล้วเหรอ ไหนไหนแพะชมพูออกดอกแล้วเหรอ
แกงส้มมะละกอที่ต้นนะคะ กับผักขี้หูดพอดีได้ผักขี้หูดมาค่ะไม่รีบใช้เดี๋ยวมันไม่อร่อย เครื่องแกงส้มก็มีพริกแห้งนะคะป้าน้องใช้พริกจินดาหน่อย แล้วก็พริกเกาหลีหน่อยให้เขาแดงนะคะหรือจะใช้พริกชี้ฟ้าใหญ่แดงก็ได้ค่ะแล้วมันก็จะมีกระชายมันจะมีหอมมากกว่ากระเทียมนะคะ แกงส้มเนี่ยหอมมากกว่ากระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีพอดีป้าน้อง มีตลาดนัดป้าน้องไป ได้ปลาหมอย่างมาค่ะเอาเกล็ดออกให้หมดนะคะเดี๋ยวมันจะ ติดเพดานเหงือก นะคะแล้วมันจะขาวด้วยค่ะแล้วก็ใส่กุ้งนิดหน่อย ไว้แต่งหน้าค่ะ ก็จะมีมะขามเปียก แล้วน้ำปลา น้ำตาลค่ะ นะคะ อันนี้คือเครื่องแกงส้มทั้งหมดเดี๋ยวก็เอาไปตำนะคะตำหยาบๆนะคะยากหน่อยนะคะเอ้ยช่าง
จะละเอียด
กระชาย เขาจะละเอียด ยากก็ตำก่อนนะคะ ตำกระชายแล้วเดี๋ยวเอาพริกลงค่ะแล้วก็เอากระเทียมลงตำน้ำพริกหยาบๆนะคะเขาเรียกร่อนใบคือ ไอ้เปลือกพริกเนี่ยมันยัง หยาบอยู่ค่ะพอใส่ไปในหม้อมันจะ เป็นใบพริกร่อนไปร่อนมาเขาเรียกร่อนใบ นะคะ พอเข้า กันดีแล้วนะคะ เราใส่กะปิไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เอาปลาใส่ แล้วก็ไม่ต้องตำนะคะ ใช้ลูกครกเนี่ยค่ะยียียีให้มันหยาบหยาบค่ะแล้วเดี๋ยวป้าน้องจะไปผัดนะคะส่วนมากเขาตักใส่ไปในน้ำซุปเลยนะคะ ป้าน้องชอบผัดมันจะหอมแกงส้มเนี่ยป้าน้องว่าเอาน้ำพริกลงผัดนิดนึงใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ
แกงส้ม
มันจะหอมค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยตักน้ำซุปนู่นป้าน้องเอาน้ำซุปกระดูกไก่เมื่อวานเนี่ยนะคะมา พอหอมนะคะเอาน้ำล้างครกใส่ไปค่ะ นะคะเอาน้ำล้างครกใส่ไปแล้วก็ผัดไปให้ได้ที่แล้วเดี๋ยวตักน้ำซุปมาแล้ว ตักน้ำซุปใส่ค่ะ ไอ้หนูตักน้ำซุป อันนี้น้ำซุปไก่เมื่อวานนะคะป้าน้องให้เขาเก็บไว้ เป็นน้ำซุปไก่หรือน้ำซุปหมูด้วย ก็แล้วแต่ค่ะมันจะช่วยทำให้ แกงเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะดีกว่าใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ผัดจนเข้ากันแล้ว ใส่น้ำ ให้เต็มที่เลยนะคะในน้ำซุปนี่ป้าน้องเติมเกลือเข้าไปนิดนึง นะคะ เห็นไหมคะ น้ำแกงส้มเนี่ยเขาจะต้องข้นนะคะ เนี่ยค่ะเขาต้องเอาปลามาตำแต่ไม่ต้องตำละเอียดนะคะ เอาใส่แล้วลูกครกยี อันนี้เอามะละกอมาใส่ มะละกอมันสุกยากกว่า เอามะละกอมาใส่ค่ะเขาจะสุกยากกว่า ผักขี้หูด เอาน้ำซุปนี่เติมไปเลย มะละกอเนี่ยเขาสุกยากหน่อยนะคะ ใส่ลงไปสักประมาณ3 หรือ 4 นาทีดูพอสุกค่ะ ก็เติม น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ ลงไปนิดนึง แล้วก็เติมเกลือไปนิดนึงนะคะ ค่อยๆชิม แล้วอีกสักพักหนึ่ง นะคะ พอนั่นแล้วค่อยเติมอีกทีนะคะ ตอนนี้จะใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ ป้าน้องทำกับข้าวป้าน้องจะไม่ใส่ ผงชูรสหรือ อะไรทั้งสิ้นนะคะ จะใช้จากธรรมชาติจริงๆค่ะ กินอาหารเป็นยาค่ะ ไม่ใช่กินเป็นยานะคะ ไม่ใช่กินเป็นยาพิษ ค่อยๆตายไปทีละน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ชิมนะคะ จะเห็นว่าป้าน้องค่อยๆใส่น้ำปลากับเกลือทีละนิดนะคะ กับเปรี้ยว ชิม มันจะได้ค่อยๆเข้าเนื้อ รสจะ นุ่มละมุนค่ะ มันจะไม่เป็นรัด ไม่งั้นเนื้อผักเนื้อต่างๆเนี่ยมันจะแข็งพออย่างป้าน้องก็ค่อยๆใส่น้ำปลานะคะ เติมน้ำปลาแล้วก็เติม มะขามเปียกค่ะ ก็ชิม แกงส้มนี่จะเปรี้ยวนำนะคะ เผ็ดกับเค็มตามค่ะ มันจะมีหวานนิดนึง เดี๋ยวก็ลองชิมถ้าเผื่อไม่หวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวได้ค่ะ ลองชิมก่อนนะคะ เสร็จแล้วชิมรสได้ที่แล้วนะคะป้าน้องก็เอาผักขี้หูดค่ะ ผักขี้หูด ใส่นะคะ เสร็จแล้วจึงใส่กุ้งค่ะ กุ้งนี่อย่าใส่ไปข้าง เอา ช่วยหน่อย มันยังหายป้าน้องจะเอากุ้งใส่แช่ไว้นะคะ พอสุก ค่ะ เอาไว้ในจานก่อน ค่ะไม่งั้นมันงมไม่เจอ สุกมากแล้วเนื้อมันจะแข็งค่ะ แล้วนี้ดับไฟค่ะ ดับไฟ แล้วใส่ใบมะกรูดไปเลยค่ะ ป้าน้องชอบใส่ใบมะกรูดมันหอม หมดเลย ใส่ใบมะกรูดค่ะ มันจะหอม ถ้าเผื่อไม่ดับไฟเนี่ย ไอ้น้ำมันมันออกมา มันจะทำให้แกงมีรสขมค่ะ แล้วก็ จะชิมอีกทีก็ได้นะคะ ป้าน้องจะมาทำแกงส้มค่ะ แกงส้มมะละกอที่ต้นกับผักขี้หูด แล้วก็ ใช้กุ้งนะคะ ใช้ปลาไอ้ ตำค่ะ ไอ้คลุกๆเข้าไป ใช้ลูกครกนั่นให้น้ำแกงข้นค่ะ แล้วก็เนี่ย กุ้งนะคะ ก็ลวกพอสุก อย่าให้มันนั่นมาก เดี๋ยวมันเนื้อจะแข็งค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ มะละกอมันก็มีประโยชน์